ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ธาม เชื้อสถาปนศิรินะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับหัวข้อเวิร์กช็อปที่ผมรับหน้าที่บรรยายนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเชิงปฏิบัติการนะครับก็คือเรื่องรู้จักเข้าใจการศึกษาที่มีธรรมชาติเป็นฐานครับผมครับเนื้อหาการเวิร์กช็อปนี้เกี่ยวข้องกับการที่เราจะได้รู้จักการศึกษาที่มีธรรมชาติเป็นฐานนะครับต่างประเทศเรียกว่า Nature Based Education นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมีโรงเรียนในชั้นเด็กเล็กปฐมวัยทั่วประเทศนะครับและจริงๆในต่างประเทศเนี่ยมีการจัดการการศึกษาแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าสำหรับในประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใกล้เคียงนะครับอาจจะเป็นแนวที่แอบอิงการใช้ธรรมชาติอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยยังเป็นช่วงริเริ่มนะของการใช้ การศึกษาในธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เรียนรู้เรื่องว่ารูปแบบของการจัดการที่มีธรรมชาติเป็นฐานเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับโดยมี4เนื้อหาหลักนะครับอันที่1ก็คือการพิจารณาสถานที่นะครับที่ตั้งของโรงเรียนนะครับหรือว่าสถานศึกษาที่มีความเกี่ยวข้องกับมิติของธรรมชาตินะครับอันที่2คือการจัดการหลักสูตรหรือว่าเนื้อหาสาระในชั้นเรียนนะครับว่ารูปแบบการศึกษาที่มีธรรมชาติเป็นฐานเนี่ยนะครับวิธีการเรียนรู้เนี่ยนะครับเขาใช้ลักษณะการเพ่งเล็งหรือว่าการเป้าประสงค์นะครับไปที่ลักษณะอย่างไรนะครับอันที่3ก็คือการ วัดที่คุณสมบัตินะครับหรือว่าการพิจารณาคุณสมบัติของผู้สอนนะครับก็คือคล้ายๆคุณครูนะครับคุณครูหรือผู้ดูแลเด็กนะครับว่าจะต้องมีคุณสมบัติหรือวิธีการจัดการชั้นเรียนเนี่ยนะครับทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นต้องมีนะครับอันสุดท้ายก็คือวิธีการวัดผลนะครับสำหรับการศึกษาที่มีธรรมชาติเป็นฐานแน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนกับการศึกษาโดยปกตินะครับที่เพ่งเล็งเรื่องวิชาการนะครับอาจจะมีเรื่องพัฒนาการนะครับแต่อย่างไรก็ตามธรรมชาติก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการประมวลผลวัดผลครับ ครับสำหรับคนที่เข้าฟังก็อาจจะได้รับความรู้เรื่องไอเดียแนวคิดนะครับว่าชั้นเรียนเดิมที่เรามีอยู่นะครับโรงเรียนที่เราอยู่ในพื้นที่แหล่งที่ตั้งนะครับหากเอาแนวคิดเรื่องของการศึกษาที่มีธรรมชาติเป็นฐานไปใช้นะครับก็สามารถที่จะปรับประยุกต์ใช้นะครับให้เข้ากับสถานที่ที่มีอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งเนื้อหาสาระเดิมที่มีอยู่นะครับกิจกรรมชั้นเรียนสำหรับเด็กปฐมวัยก็สามารถที่จะปรับประยุกต์ให้เข้ากับการศึกษาที่มีธรรมชาติเป็นฐานได้นะครับและอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าวิธีการสร้างกิจกรรมนะครับเนื้อหาหรือว่ารูปแบบชั้นเรียนนะครับสามารถที่จะปรับประยุกต์หรือว่าสร้างสรรค์นะครับโดยใช้ธรรมชาติเป็นฐานได้นะครับนอกจากนี้ผมจะให้แนวคิดความรู้เรื่องของการที่ธรรมชาติเป็นโปรแกรมหนึ่งในการที่จะทำกิจกรรมนะครับเชิงสันทนาการแล้วก็แม้กระทั่งการใช้กิจกรรมธรรมชาติบำบัดนะครับซึ่งจะเพ่งเล็งไปที่ส่วนของการที่จะเยียวยาเด็กนะครับโดยใช้ธรรมชาติเป็นฐานนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูผู้ดูแลเด็กนะครับหรือแม้กระทั่งนักวิชาการศึกษานะครับก็จะได้ประโยชน์ความรู้แล้วเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับการศึกษาเดิมที่มีอยู่นะครับหรือสำหรับผู้บริหารโรงเรียนนะครับที่อยากจะริเริ่มนะให้มีการจัดตั้งสถานศึกษาที่มีธรรมชาติเป็นฐานก็จะได้ทราบไอเดียนะครับว่า วิธีการจัดชั้นเรียนนะครับจัดประสบการณ์ความรู้นะครับหรือแม้กระทั่งการวัดผลนะครับปลายทางของนักเรียนปฐมวัยนะครับจะใช้วิธีการรูปแบบใดครับครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนและก็สมัครเข้าร่วมกิจกรรมการประชุมวิชาการในวันที่ 8-90 พฤษภาคม ปี 2565 ได้นะครับซึ่งในการประชุมนี้ก็จะมีเนื้อหาเวิร์กช็อปอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับนอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องอีก2ธีมประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือธีมประเด็นเรื่องเมืองของการเรียนรู้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะครับซึ่งก็จะเป็นอีก2ธีมที่สำคัญในการประชุมวิชาการครั้งนี้นะครับผู้ร่วมสนใจก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นการ บรรยายใน on-site นะครับแล้วก็มีเนื้อหาที่บรรยายทางออนไลน์ด้วยครับผม